มากันที่อีกข่าวหนึ่งดีกว่านะคะกับแบรนด์แฟชั่นดังๆเลยนะคะช่วงนี้เขาก็แข่งขันกันออกของขวัญพรีเมียมนะคะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะไปดูว่ามีแบรนด์ไหนออกอะไรกันบ้างค่ะ ยิ่งใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเท่าไหร่นะคะเหล่าแบรนด์ดังทั้งหลายต่างก็งัดกลเม็ดเด็ดมากระตุ้นยอดขายสินค้าในช่วงปลายปีกันมากขึ้นและยิ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและการมอบของขวัญหลายแบรนด์ค่ะจึงออกโฆษณาให้เข้าธีมกับวันคริสต์มาสซึ่งวันนี้นะคะ True Insight ก็ได้รวบรวมโฆษณาเด็ดๆจากหลายแบรนด์หรูมาให้ชมกันค่ะ เริ่มกันที่ Burberry นะคะแบรนด์ดังแห่งเมืองผู้ดีอังกฤษที่สร้างกระแสฮือฮาด้วยการดึงตัวโรมิโอ เบคแฮมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนวัย สิบสอง ปีของนักเตะชื่อดังก้องโลกเดวิดกับวิกตอเรียเบคแฮมมาแสดงโฆษณา From London with Love ซึ่งแสดงเป็นตัวแทนของผู้เลือกสรรของขวัญชิ้นพิเศษจาก Burberry เพื่อมอบประสบการณ์ที่ไม่อาจคาดคิดให้แก่ผู้ที่ได้รับมัน และก็มีส่วนช่วยให้คู่รักกลับมารักกันอีกครั้ง ว่ากันว่านะคะเขาได้ค่าตัวไปสูงถึง สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สองล้านสามแสน บาทเลยทีเดียว
That's just the way that she lives. The chances we have, the moments we lost. What you get, you've got that soul, you keep it in here, and that's just the way that you.
ต่อกันด้วยแบรนด์ Christian Dior นะคะที่ปีนี้ก็มาในมาดของโรงงานผลิตสินค้าสุดพรีเมียมที่แสดงให้เห็นถึงกระบวนการผลิตอันพิถีพิถันกับโฆษณา The Enchanted Factory by Dior ซึ่งโฆษณานี้นะคะก็เน้นโปรโมทให้ลูกค้าสนใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของ Christian Dior ในช่วงเทศกาลนี้เพราะสินค้าทุกชิ้นนั้นทรงคุณค่าจึงเหมาะเป็นของขวัญชิ้นพิเศษให้กับคนพิเศษค่ะ ส่วน Mulberry นะคะแบรนด์สุดท้ายที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ Win Christmas ที่ตั้งใจโปรโมทว่าสินค้าของ Mulberry นั้นเหมาะกับการเป็นของขวัญมากที่สุด ก็ได้ทำโฆษณาน่ารักน่ารักเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งนะคะที่ทุกคนพยายามจะแย่งความเด่นในการมอบของขวัญคริสต์มาสสุดพิเศษ ซึ่งสุดท้ายกระเป๋า Bayswater รุ่นยอดนิยมของสาวๆราคา เก้าร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์หรือประมาณ ห้าหมื่น บาทก็ชนะใจไปได้ค่ะ
Shut up! Oh my god! Yes!
Shut up! Oh my God!
โอ้โห ถ้าสาวๆ นะคะ ได้กระเป๋าหรือรองเท้าหรือโอ้โห เสื้อผ้ายี่ห้อในช่วงคริสต์มาสนะคะ ไม่รู้ว่าวันเกิดจะได้อะไรคงจะเป็นแหวนเพชรเม็ดโตนะคะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วกับ High So Happenings นะคะติดตามข่าวสารแบบนี้ได้ทุกวัน ช่วงนี้พาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับ
แหม
ใกล้เทศกาลแห่งความสุขแล้วก็ต้องเตรียมตังค์
เห็นแล้ว ใช่ อยากได้อะไรดีนะ เดี๋ยวพูดลอยๆไว้
เออพูดไปดิไม่รู้แฟนคุณดูอยู่ป่ะ
ไม่รู้หรอกอยู่ต่างจังหวัด <laughs> อ่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ ช่วงหน้า
เออ อะไรเดีย True Visions อัปเดตก็ได้